ก็ทีมงานของเรานะครับ น้ำใจพูดง่าย นะครับ ไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับ คนขับก็ อดเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่เฟืองลงนะครับ นี่ก็บรรยากาศน่าจะประมาณสิบ เอ็ดนาฬิกานะครับผมเริ่มใกล้จะเที่ยงแล้ว อากาศก็รู้สึกว่าไม่แดดเท่าไหร่นะแต่รู้สึกว่า ร้อนอบอ้าวนะครับ การถอยเทคนิคการถอยนะครับ ติเพื่อก่อไม่ใช่ยอเพื่อทำลายนะครับผม ข้อคิดวันนี้นะครับ อ่ะเนาะลองดูรอย ขี้เฟืองกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูมุมสูงกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวรอรถ อ้อมกลับมาก่อนเนาะ ระหว่างนี้ก็ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็สามรอบแล้วเนาะ ที่เกี่ยวนะครับวันนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นรถกระบะนะครับคอยไปส่งข้าวให้ลูกค้าด้วยนะครับ ขี้เฟือง ข้าวหล่นไหมก็ น่าจะข้าวรีบนะแต่ก็มีบ้างอะเนาะแต่คนเกี่ยวก็ยังหล่นเนาะ นะครับ ก็ถือว่า พอใจนะครับในระดับหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จละ เกี่ยวข้าววันนี้ก็น่าจะประมาณสิบไร่ได้นะ น่าจะสิบไร่นะครับ ก็เดี๋ยวรอวัดแล้วก็คำนวณดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปตามดู อ่าเกี่ยวข้าวใกล้ๆต้นไม้กันนะครับท่านผู้ชม เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างหรือเสียง อ่าไม่ชัดบ้างนะครับ ในบางครั้งนะครับพอดี ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะครับ ฝั่งนี้หญ้าครับฝั่งนี้น่าจะต้นไม้เนาะ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตามต้นไม้นะครับ เราก็เกี่ยวออกให้นะครับ ตรงไหนรถเข้าไม่ถึงก็ทีมงานเราก็เข้าไปเกี่ยวตรงให้นะครับ ต้นไม้ ก็ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง AODCHANNEL ถ่ายไปเรื่อยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ